สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ FC ช่องนคร แงะทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะเพื่อนๆ ผมจะมาอัปเดตราคา พระเหรียญรุ่นนี้นะครับ เจริญพรบนปี 63 วันนี้ผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบถึงว่า ราคากระแสความร้อนแรงเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้นะเพื่อนๆบอกได้เลยครับว่าตอนนี้เศรษฐกิจ แย่หรือเปล่าหรืออย่างไรก็ไม่ทราบนะเพื่อนๆ เพราะว่าผมปล่อย รุ่นเจริญพรบนปี 63 ไป 3 เหรียญ จบกันที่ราคา 20,000 บาท เพื่อนๆฟังไม่ผิดครับ บางคนบอกโอ้โหพี่ปล่อยไปได้ไง 3 เหรียญ 20,000 บาท 3 เหรียญ 20,000 บาทก็ได้แก่ 1 เนื้อมหาชนวน 2 เนื้อทองแดง 3 เนื้อทองฝาบาท 3 เหรียญผมปล่อยไป 20,000 บาท เนื้อทองฝาบาทเนี่ยนะครับกับเนื้อทองแดงผมบอกได้เลยนะว่า ผมขาดทุนไปเหรียญละ 3,000 บาทนะเพื่อนๆ 3,000 บาทกับ 3,500 เพราะว่าเนื้อทองแดงผมรับซื้อเข้ามาตอนนั้นผมซื้อเข้ามา 8,500 เนื้อทองฝาบาทผมซื้อเข้ามาอยู่ที่ 8,000 นะครับตอนนั้น ขาดทุนไป 6,500 บาทนะครับ 2 เหรียญ อีก 1 เหรียญมหาชนวนผมได้กำไรนะครับได้กำไรเพียงแค่ 1,500 บาท ซึ่งราคาผมบอกได้เลยครับว่าหลุดยับครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมต้องการใช้เงินนะเพื่อนๆผมต้องการใช้เงินมาทำทุน ทำเกษตรนะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับพอใกล้หน้าฝนเนี่ยผมต้องเอาเงินมาลงทุนถ่ายที่ซื้อปุ๋ยซื้อยาลงทุนทำพริก ก็ผมจะเหลืออยู่ 1 เหรียญติดมือไว้นะครับเพื่อนๆเพื่อเป็น สิ่งเตือนใจนะครับว่าการเล่นพระเครื่องเนี่ยอย่างต่ำนะครับต้องมีทุนติดมือไว้นะเพื่อนๆเราซื้อเก็บมา เก็งกำไรอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับเวลาเงินขาดมือเนี่ยเราร้อนเงินเนี่ย เราก็จะลำบาก แต่ถ้าเพื่อนๆเก็บพระหลักเนี่ยยังไงเพื่อนๆก็ขายได้อยู่แล้วครับแต่ว่าเราจะขายพระในราคาที่มัน ไปราคาแรงๆมากแบบนั้นนะครับมันไม่ได้ครับ ก็ผมก็จะมา เรียกว่าเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆแล้วกัน สำหรับนักสะสม เน้นย้ำให้เพื่อนๆสะสมไปในทางพระ หลักปีลึกนะครับถ้าคนจะเล่น สะสมพระเครื่องของหลวงปู่พัฒน์นะครับ ไล่ตั้งแต่ปี 60 ถึง 63 เนี่ยยังไงเพื่อนๆก็ เรียกว่า พระเงินสดละกันสามารถแลกเปลี่ยนกันได้จริงๆนะครับสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้จริงๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ว่าจะได้ราคากำไรมากหรือว่าจะขาดทุนก็ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่พระของเพื่อนๆที่พระที่เพื่อนๆถือไว้ ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ ผมก็เหลือเนื้อทองฝาบาทอยู่1เหรียญ ไว้เป็น สิ่งเตือนใจนะครับนี่ รอผมก็ต้องรอให้ราคา ขยับขึ้นไปมากกว่านี้นะครับผมถึงอาจจะ นิมนต์หลวงปู่ออกไปนะครับเพราะว่าพระเครื่องผมมีเยอะ ขาดทุน 6,000 กว่าบาทก็ไม่เป็นไรครับ เหรียญรุ่นอื่นผมก็อาจจะได้กำไรมาถัวๆกันไป ยังไงซะแล้วผมก็จะมาชี้แจงอัปเดตราคาให้เพื่อนได้เข้าใจนะครับแต่อย่างมหาชนวนนะครับ ยังไงก็เล่นหากันก็เปลี่ยนมือก็สตาร์ท 10,000 ขึ้นไปอยู่แล้วนะเพื่อนๆถ้าใครถือไว้ก็ยัง ยิ้มได้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อทองฝาบาทเนื้อทองแดง เพื่อนๆก็ต้องเก็บลักษณะผิวพระให้สมบูรณ์ 100% นะครับจมูกอย่ายุบ ผิวไม่ลานนะเพื่อนๆ ผิวไม่ลานผิวเดิมๆนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพราคาก็จะดีจะปล่อยได้แต่ถ้า อยู่ในช่วงกระแสที่ว่าราคาขาลงก็ไม่ต้องห่วงครับ ยังไงก็ต้อง ขาดทุนแน่นอนครับ แต่ถ้าพระราคาขึ้นยังไงแล้วก็มีแต่บวก ก็ มามอบความรู้ให้เท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ